เจ็บไหมคะ
เจ็บไหม หนูจะเดินไปไหนตอนเนี้ยฮะ ไป มันมืดค่ำแล้ว อาบน้ำแล้วค่ะ เอาเขาตบปลา เขาตบปลานั่นน่ะลูก เดี๋ยวไว้แม่ซื้อเบ็ดแม่จะพามาตบปลา ไม่เล่นหรอกนั้นน่ะ อาบน้ำแล้ว เบ็ดก็มีแต่ว่าเบ็ดมันหักไง เอ๊ะอย่าไปขึ้นเล่นมา มานี่มาเร็ว แน่ ซุกซนครับ ซุกซนค่ะ แม่ก็ติดพุดครับ หนูจะไปไหนอ่ะ ไปเดินเล่นอยู่นั่นแหละ อาบน้ำแล้วยุงก็เยอะ เดี๋ยวพ่อก็มาแล้วจกทำไมตูดนั่นน่ะ อยากจะไปไหนอีก เดี๋ยวพ่อก็ซื้อมาให้แม่ขี้เกียจออกไป อาบน้ำแล้วเดี๋ยวก็ได้อาบอีกรอบหนึ่ง ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวพ่อก็ซื้อมาให้ อยากจะเล่นโทรศัพท์แล้วแม่ไม่ให้เล่น เมื่อกี้ก็ถือกล้องถ่ายเองค่ะ พ่อเขาจอมป๋า
เต่าน้อย
นู่นเขาตบเบ็ด โอ้หมาน้อย แม่น้อยน้อยปุ่นนะ ดูเขาทำอะไรกองเฟียงดูดิ อ๋อทำอะไรเนี่ย งอนแม่ไม่ให้ดูโทรศัพท์อะดิ จะพาแม่ออกไป โอ้ยแม่อาบน้ำแล้ว
แถวนี้ครับ
โอเค เดินแถวนี้เดินไปเลยค่ะ อยู่แถวนี้แหละ อันนั้นให้เขาตบปลาไป ถ้าเราไปเสียงดังแล้วเดี๋ยวปลาไม่กินเบ็ดค่ะ โอ้โห เย็นสบายมาก อันนั้นเขาแปลงกองเฟียงนี่อย่างอะลูก ฮะ กองเฟียงอะไรแน่ เขาจะเพาะเห็ดหรือเปล่า เพาะอย่างหรือเปล่าเนาะ กองเฟียงเป็นตั้งตั้งเลย โอ้โห ลมเย็นมาก ตรงนี้มีหางต่อนะนี่ มีต่อน้อยเนอะ เอาหนีบไปอย่างนั้นแหละ หรือว่าจะไปมัดผม ไม่เอาละ โอ้โห งอนแม่ ค่ะเขาอยากปล่อยผมสลวย <laughs> น่ารัก แมวไปไหนไม่รู้ นั่นที่ขี้มันนะสิ มันจะไปคดอันนั้น คดทรายขี้เข้าไป เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ แอบดูมันนะ โอ้โห โอ้โห มันขี้มันฉี่หรือเปล่านั่นน่ะ นั่นว่าแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้ว ดูมีคนล่อมแล่ม แอบออกไปนอกบ้านแล้ว ไปไหนคะ อาบน้ำแล้วอะ เอาเสื้อลง ไม่ดึงเสื้อขึ้น ไม่เอา ไม่ดึงเสื้อขึ้น จะไปไหน ข้าวก็กินแล้ว นมก็เบิ้ลไปสองกล่องละ เออ จะชวนแม่ไปก็แม่บอก โทรบอกพ่อแล้วให้ซื้อขนมมาไง แม่ขี้เกียจออกไปแล้วอะ เอ้ย อย่าดึงเสื้อขึ้น มาดูแมวดีกว่าถ้าเป็นอย่างนั้น ลูกดื้อๆ ครับ หาเรื่องจะไปนู่นไปนี่อีก ระวังลูกหินนะ เนี่ย ล่อมแล่มไป คิดว่าแม่บ่เห็นนะ ก็แอบแอบไปทางนู้น เดินทางนี้แม่เห็น แอบแอบไปทางนู้น บ่ไปเล่นตรงประตูน่ะ มาเลยเนอะ อุ้ย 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 หมาป่า มา อู้กับใผล่ะ บ่มีใผสักคน เอาละ ขนลุกละข้าเจ้า